ก็สวัสดีพี่
สาธุครับแม่สาธุครับ
สวัสดีนะคะพี่เทพ
เอาหงายเอาหงายไว้
พี่เทพขอสุนิสาใช้เสียงหน่อย ก็สวัสดีนะคะตอนนี้ ในนามโรงหล่อนะโม โพธิสัตโตพรหมปัญโญนะคะแล้วก็ในตัวแทนที่คณะญาติธรรมนะคะ ได้มีส่วนร่วมสร้างองค์พระทั้ง12องค์นะคะตอนนี้ เรามาทำหน้าที่ในการถ่ายทอดสดนะคะก็มาถึงก็ทำการถ่ายทอดสดในทันทีนะคะเทวดาเทพพรหมมาประจำอยู่ตอนนี้แล้วนะคะก็ ใครนะคะที่ได้รับชมการถ่ายทอดสดครั้งนี้นะคะช่วยมาเข้ามากดถูกใจนะคะหรือทำสิ่งใดก็ได้นะคะให้สุนิสามีความมั่นใจว่าการถ่ายทอดสดครั้งนี้นะคะสำเร็จนะคะหลวงพี่กราบนมัสการหลวงพี่ลองเช็คในเฟซได้ไหมคะว่าถ่ายทอดสดได้สำเร็จไหมคะกราบนมัสกราบเดียวโทโสด้วยนะคะ เราจะทำการบันทึกภาพบุญนี้นะคะ ถ้า ใครที่เข้ามารับชมตอนนี้นะคะช่วยกดถูกใจให้หน่อยนะคะสุนิสาที่ทำการถ่ายทอดสดนี้จะได้มีกำลังใจนะคะถ้าไม่สำเร็จจะได้ เปลี่ยน ตอนนี้นะคะยกองค์หลวงปู่ลงมาแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะหนึ่งท่านนะคะที่เข้ามากดถูกใจนะคะก็วันนี้นะคะคือวันศุกร์ที่ 19นะคะกรกฎาคม 2567 นะคะตอนนี้นะคะ วาระบุญกองกำลังจักรพรรดิสายรุ้งพรหมปัญโญ เทพรักษานะคะเราจะมาตั้งกองกำลังที่ วัดศรีสว่างบ้านสองห้องนะคะตำบลกองโพนอำเภอนาตาลนะคะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้ เทวดาเทพพรหมกำลังช่วยกันยกองค์หลวงปู่ดูนะคะนั่งห้อยขานะคะคอยลูกหลานนะคะคอยแจกสตังค์ลูกหลานนะคะหลวงปู่นำความ รุ่งเรืองเจริญมาแล้วนะคะ
ยกละคนหนึ่งอะดึงกระเป๋าไว้
ระวังนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีการแห่องค์พระนะคะ
นั่งเลย
ก็ถือเป็นสิริมงคลนะคะที่ เป็นวาระบุญที่คิดทำสร้างแล้วเป็นผลสำเร็จนะคะ
จะนุ่มเรือหน่อย
นี้นะคะก็เทวดาเทพพรหมนะคะ มีความเป็นหนุ่มกันทุกท่านเลยนะคะเป็นรุ่นนะคะฟันน้ำนมเหลือน้อยนะคะ
ถ้าไม่ดันกลับหลังก็ต้องโยกรถ ดันกลับหลังหน่อยก็ได้
หอดเลยค่ะ หอดบัสค่ะ
ดันไปอีกก็ได้ดัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยจัดตอนนี้อยู่หลวงปู่อยู่แล้ว จริงๆแล้วหลวงปู่จะลงได้อีกหน่อยเนี่ย
นี่นะคะหลวงปู่ลงมานะคะ
แต่ว่าตอนนี้ มีไม้หน้าสามไม้อะไรก็ได้
ไม้หน้าสามนะคะขอไม้หน้าสามหน่อยนะคะ
มีไม้อะไรมีไหมที่มีติดบ้างไหมไม้เราอ่ะ
ก็นะคะ น้องหวานนะคะออนุราวันก็เป็นเจ้าภาพในวาระบุญนี้ร่วมกันกับเรานะคะคุณสมยศนะคะสวัสดีค่ะคุณ เพลินแสงอรุณนะคะท่านขุนพิษเพลินนะคะคุณบุษราคำสวัสดีนะคะก็เรามาร่วม แรงร่วมใจเป็นกำลังนะคะให้กับ เทวดาเทพพรหมที่อยู่ณวัดศรีสว่างนี้นะคะเรามาร่วมยกองค์พระกันนะคะแล้วเราก็มา ฝากกระแสบุญกับองค์พระทั้ง12องค์นะคะในวันนี้นะคะ ก็โมทนาบุญนะคะกับทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมตอนนี้หรือเข้ามารับชมย้อนหลังนะคะให้ทุกท่านนะคะคิดสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดทั้งทางโลกและทางธรรมก็ขอให้สำเร็จในฉับพลันทันใจทุกประการนะคะ
แล้วเอาหินใส่ตรงนี้คนนึง
ให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมตอนนี้หรือเข้ามารับชมย้อนหลังนะคะทุกท่านที่มีส่วนร่วมสร้างเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับวาระบุญนี้นะคะ คิดสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดก็ให้สำเร็จในใจปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ให้โชคดีนับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ ใครที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายนะคะใครเป็นหนี้ก็ขอให้หมดหนี้เลยนะคะ นี่นะคะก็ วันนี้สุนิสาก็ มาเป็น เขาเรียกว่ามายึดครองที่นี่นะคะเพราะเราได้ไมค์สมความปรารถนาเลยนะคะไมค์เท่านั้นนะคะเราจะสั่งทุกคนได้หมดเลยนะคะก็กราบในเมตตาของหลวงพี่ท่านเจ้าอาวาสนะคะหลวงพี่ต้อมนะคะก็เมตตากับสุนิสาแล้วก็พี่เทพนะคะในนามของโรงหล่อนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโญนะคะที่ท่านนะคะเชื่อมั่นศรัทธานะคะในการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ชำระหนี้หลวงหนี้แผ่นดินนะคะตามแนวทางแห่งโพธิญาณนะคะที่พวกเราสร้างกันนะคะก็
ดันหงาย
ท่านก็ยินดีนะคะที่น้องมวยนะคะผู้เป็นต้นบุญนำพาสร้างนะคะ
เนี่ยท่านโจมจะยก
ส่งสารถึงท่านว่าจะมีวาระบุญมาที่นี่ท่านก็เมตตานะคะ
ใส่ละกายเลย
ก็ยินดีรับองค์พระทั้ง 12 องค์ประจำเป็นกองกำลังจักรพรรดิสายรุ้งพรหมปัญโญเทพรักษาที่นี่และท่านก็นำพาชาวบ้านสวดมนต์จักรพรรดินะคะก็เป็นหนึ่งความ ปิติยินดีนะคะก็ส่งมอบบุญกุศลความดีนี้ถึงทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมตอนนี้หรือเข้ามาร่วมรับชมย้อนหลังนะคะ
มาให้เอาเหล็ก
บุญความดีทำได้ตอนที่ยังมีชีวิตนะคะ
ก็ผมไม่บอกว่ามีโต๊ะที่ผมเอามาเมื่อกี้ไงยาวๆอ่ะ หักค่อยๆจมลงใส่ที่อย่างนั้นอ่ะ
ถ้าไม่งั้นจะขยับรถมาอีกนิดดีไหมคะหรือว่ายังไง
ถอยรถมาอีกแล้วจังเม็ด
มันไม่มีจังหวะยก
อ๋อค่ะ
ใช่จังหวะยกไม่มี
ก็คุณพ่อนะคะเป็น คุณพ่อของ น้อง ที่เราติดต่อปฏิสัมพันธ์ในการใช้รถบริการรถขนส่งองค์พระนะคะซึ่งแต่ก่อนนี้เราจะจัดเป็นคาราวานนะคะและขับตามๆกันแต่ทีนี้มันมีสภาวะธรรมทำให้เราได้ใช้การ ขนส่งแบบนี้นะคะ จริงๆจะมี ทำเสลี่ยงมาแต่ว่าเห็นว่ารถไม่ได้กลับบ้านหรือยังไงก็เลย
เด้อสองสามอันอยู่เทิงรถ
ก็โมทนากับเทวดาเทพพรหมทุกท่านนะคะที่มาร่วมช่วยกันยกองค์พระนะคะถือเป็นโอกาสที่ดีที่ทุกท่านจะพลิกดวงพลิกชีวิตของตัวเองเลยนะคะการยกองค์พระก็เหมือนเราได้ มาทำให้องค์พระนะคะมาประดิษฐานและให้คนได้กราบไหว้บูชานะคะบุญนี้ก็หลั่งไหลถึงผู้มีส่วนร่วมสร้างผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันทุกท่านเลยนะคะ
เอาเนี่ยเอาโต๊ะเมื่อกี้ดีกว่า
พระที่เราสร้างนี้ตามความเชื่อของพวกเรานะคะคือพระปูนที่เรา ดำเนินรอยตามแนวแห่งโพธิญาณนะคะเราเชื่อในว่าพระปูนนี้ก็จะมีส่วนผสมครบองค์ธาตุดินน้ำไฟลมนะคะในตามความเชื่อของพวกเรานะคะ แล้วก็ในองค์พระเหล่านี้จะบรรจุพระผงจักรพรรดิที่ญาติธรรมนะคะในศาสตร์แห่งจักรพรรดินะคะ เทพระผงแล้วก็นำมาฝากกระแสบุญกับองค์พระก็จะเหมือนเป็น
เอาโต๊ะนี้ได้โต๊ะนี้ได้
โครงข่าย เครือข่ายสัญญานะคะ เมื่อใดก็ตามที่มีผู้สวดไตรสรณคมสวดมนต์จักรพรรดิสวดสรรเสริญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พลังงานก็จะมาสว่างองค์พระนะคะให้ภพภูมิทั้งหลายในสามแดนโลกธาตุนะคะ มาน้อมรับบุญมาโมทนาบุญนะคะ ภูมิสัมภเวสีโอปาติกะนะคะที่มีทุกข์ที่อยู่ในภูมิทุกข์ก็มาเปลี่ยนจากภูมิ หยาบให้ขึ้นสู่ภูมิละเอียดนะคะก็น้อมนำส่งบุญนี้ถึงทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมตอนนี้หรือเข้ามารับชมย้อนหลังนะคะผู้ที่มีส่วนร่วมสร้างผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันทุกผู้ทุกนามเลยนะคะ การยกองค์พระเหมือนการหนุนดวงหนุนชีวิตนะคะและอันนี้คือกำลังจักรพรรดินะคะและก็พระโพธิสัตว์นะคะ ท่านคือพระโพธิสัตว์เจ้าก็คือ พระพุทธเจ้านี่แหละค่ะท่านกำลังรอ ที่จะ
พี่อย่าไปยุ่งกับพระ
บารมีของ
ยุ่งกับโต๊ะอย่างเดียว
ดีๆเด้อโต๊ะอันครึ่ง
ไม่ต้องจับเดี๋ยวเขาดันมาใส่เอง
นี่นะคะ นี่คือที่ว่าทำไมสองเท่าเจ้าเล่ห์ต้องมาที่นี่ด้วยเราต้องมาเป็นพลังและกำลังใจนะคะเพราะพี่เทพจะเข้าใจในการเคลื่อนย้ายองค์พระเพราะแกปลูกปั้มอยู่กับพระมานานนะคะจนตอนนี้ก็มาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะเพราะว่าด้วยการธาตุขันธ์นะคะ
พ่อใหญ่อยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ
พ่อใหญ่เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ทุกท่านนะคะ
ไม่ใช่รวยถอยออกแม่
ยับออกเลย
ไม่ใช่รวยยับออก
ยับออก
ยกหนึ่ง ยกหนึ่งมา
จับนั่นน่ะ
แล้วขอ ดันผ้าหมดเลย
ก็นี่ก็จะเป็นวิริยะเป็นบารมีสิบทัศของพวกเราเลยนะคะ ตัวพระทำจากปูน ก็จะต้องระมัดระวังหลายๆอย่างนะคะ
เฮ้ยบ่ได้ นักหลายบ่ได้บ่ได้
เดี๋ยวเอาเหล็กใหม่มา
นักหลายบ่ได้
กูบอกเอาโต๊ะออกไปสั่น
ถอยรถเข้ามานี่
ขอโต๊ะไปเลยจะมา ถอยรถเข้ามาอีกครับ
พลังยกคนเขาว่า
แล้วกับผู้นึงก็ขึ้นเหยียบรถแล้วก็อยู่นี่ก็ห้าม
เอาไปจับรถเนาะ
เอารถเข้ามาใกล้เลยแล้วก็ส่งกันบนนี้เลยดีไหมคะ
แม่
อันนั้นน่าจะยากนะคะพ่อคะ
มานี่แล้วก็เอาเสียงลงมา
เรียกที่เราถอยละหัน
ออกแม่
เรียกเรียกแม่เพิ่นไปถอยรถแล้วเรียกแม่ เรียกเรียก
ถอยเขา
ปิดฝาขึ้นก่อนไหมคะปิดฝาขึ้นก่อนนะคะ
ไม่ต้องเปิดไว้งั้นแหละ
อ้าว ไม่ต้องปิดนะคะ พ่อ เทวดาเทพพรหมนะคะ คนที่มารับชมอาจจะตกใจกันนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราต้องช่วยกันคิดและฟังความคิดเห็นกัน
บ้านใครมีไม้หน้าห้าไม้หน้าไม้แผ่นกระดานอย่างเงี้ยที่แข็งแรงแรงหน่อยพรุ่งนี้ต้องใช้นะ
จริงๆแล้วเราสุนิสานะคะให้พี่เทพ ทำไม้เสลี่ยงทำเป็นเหล็กเสลี่ยงนะคะ แต่พี่เทพก็อย่างเงี้ยนะคะผู้ชายถ้าไม่มีผู้หญิงคอยจุกจิกจู้จี้บางอย่างก็จะไม่เขาถึงได้ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ต้องมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ
ออกกับแม่ล่ะ
โอ้ย
ก็มาดูนะคะว่า
โอเคโอเคอย่างนี้ง่ายแล้วงั้นไหลลงเลย
แม่นก็จะคุ้มไว้
ไปขึ้นไปช่วยกัน
ก็จะ
ก็
บัดนี้
คุ้มไว้ดีๆคุ้มไว้แห้งๆเท่านั้นล่ะไหลก็ได้
โมทนากับทุกท่านเลยนะคะก็ขอทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมการถ่ายทอดสดครั้งนี้ส่งพลังและกำลังใจให้กับ เทวดาเทพพรหมนะคะ นี่นะคะ
คุ้มไปที่ละหลายๆคนเนี่ย
หลวงปู่กำลังลงมาแล้วนะคะ
คอย
เด้อพ่อใหญ่เอ้ย
ก็ไอดอลของเรานะคะก็เป็นวาระบุญที่นครพนมนะคะอันนั้นก็เทวดาเทพพรหมมาเยอะมากมาช่วยกันนะคะวันนี้เรามาดูที่ว่าจังหวัดอุบลราชธานีเทวดาเทพพรหมของเราจะเยอะแค่ไหนนะคะ
หัวแกไปเลยจัง
ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะคะ
ถอยมา
วางเลยวางเลยวางเลย
ถอยอีก
ก็เป็น
เอา
คอย
สิเอาสุ
วัยรุ่นฟันน้ำนมเหลือน้อยนะคะ
เอาพ่อใหญ่เนี่ยเลื่อนออก
ทีนี้เลื่อนเลื่อนเลื่อน
นี่นะคะ
โอ้ยก็คอยเบิ่งในตี
นี่คือความ
หนักเลยทับเบียนทับหยังก็ได้คอยเบิ่งระวัง
เขาเรียกว่าก็เป็นบารมี 10 ทัศเลยนะคะ ก็โมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมในบุญกุศลความดีครั้งนี้นะคะให้วาระบุญที่เราคิดทำสร้างสำเร็จเป็นจริงนะคะก็ขอให้ความสำเร็จ
มา
สมความปรารถนาทุกประการนี้ ตรงพันสำเร็จกับทุกท่านนะคะ ก็ขอพูดบอกเทวดาเทพพรหมผ่านไมโครโฟนนะคะตอนขนเคลื่อนองค์พระจักรพรรดิอย่าจับเครื่องทรงเลยนะคะ
ยังเพิ่นเต็งบ่หลายได้ส่วนน่ะ
อย่า
เต็งบ่หลาย ออกเด้อตีนเด้อ
ระวังเท้านะคะ
ตีนออกเด้อ
แล้วก็ระวังกระแทกนะคะ
คุ้มไปแห้งที่บ้าน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าจับหัวเพิ่นข้อสิหักได้
อย่าจับ ระวังมือนะลูก
มันยังก็จับ
โอ้สาธุ ก็ทุกท่านที่ได้มาร่วมยกองค์พระนี้ก็เหมือนได้หนุนดวงหนุนชีวิตเลยนะคะ
ไป ไป
ที่ร้ายก็ขอให้กลับกลายเป็นดีนะคะที่ดีก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ
ดันไปเรื่อง
ให้ทุกท่านนะคะจดจำความทรงจำดีๆแบบนี้ที่เรามา ร่วมแรงร่วมใจร่วมสามัคคีกันในการ
นั่นแหละ
ยกองค์พระนะคะนั่นแหละได้เลยค่ะได้ไหมพี่เทพ ได้เลยลูกหยิบมาเลยค่ะ
มันเปียกอะ เปียกหนัก
น้องมิ้งกาญจนานะคะอันนี้ก็คือเป็นเจ้าภาพในองค์พระสีเหลืองนะคะ ก็ อธิษฐานเลยนะคะ บุญที่เราร่วมสร้างนี้นะคะเราทำอารมณ์ให้ดีนะคะอารมณ์ไม่ดีรีบตัดทิ้งนะคะ
มาพี่นี่
นึกถึงหลวงปู่ระวังอย่าจับเครื่องทรงเลยนะคะห้ามจับเครื่องทรงจับตรง ข้างๆนะคะจับตรงแขนท่านนะคะ จับแขนนะคะอย่าจับเครื่องทรงอย่าจับเครื่องทรงท่องไว้นะคะ
อย่าจับเครื่องส่งเด้อ เบาอยู่ดอก สิเบากว่า
แม่เฒ่าของเรานะคะแม่ใหญ่เราก็มาให้กำลังใจกับพ่อใหญ่ที่นี่นะคะลุ้นกันนะคะ
สิเบากว่าอยู่
ระวังระวังนะคะ
เบิ่งตีนเด้อลูกเด้อเบิ่งตีนเด้อ
อีตอนนี้ละค่ะต้องหาอะไรพี่เทพควรหาอะไรมาลองต่อเนี่ย
เบิ่งตีนเด้อตีนคนเด้อ
พี่เทพ ระวังนะคะ
เนี่ยไอ้ดันหลวงปู่ออกไปหน่อยนึง
ถอยมาพี่นะลูก
ถอยหลังหลวงปู่ออกมาหน่อยได้ไหมคะ เอาหมอนข้างได้ไหมคะพ่อคะ
เอิง
หมอนข้างได้ไหมคะ
ถอยหลวงปู่ขึ้นมาพี่ก่อน
นั่นน่ะลองเลยค่ะ
เพิ่นไปเลี้ยงกันไว้
พี่เทพเอาหมอนข้างรองเลยเวลาองค์พระลงอ่ะได้ไหม
เออเวียงเอาก็ได้ ดึงผู้ดึงก็ดึง
สวัสดีนะคะคุณวันเพ็ญบัวเย็นคุณวิโชตินะคะ
อันเทียนมาอันเทียนมา
น้องนุ้ยกาญจนานะคะ คุณเอ๋สิริธรนะคะ
นี่เทียนเพิ่นขึ้นมาพี่
ให้ทุกบุญกุศลความดีงามที่เกิดขึ้นณเวลานี้นะคะ
ทางนั้นจะเผาเด้ทางนั้น
จงสำเร็จกับทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมตอนนี้หรือเข้ามารับชมย้อนหลังนะคะ
กระสอบปูจะเผา
ในวันพรุ่งนี้นะคะประมาณ 9 นาฬิกานะคะก็จะมีขบวนแห่องค์พระนะคะก็ มีไอดอลที่นครพนมทำให้ดูทางนี้เขาก็เลยจัดเต็มเหมือนกันนะคะมีคาราวาน12 องค์ 12 คันรถนะคะพี่เทพไปดูตรงนั้นเดี๋ยวอันนี้เอง ก็จะแห่องค์พระนะคะ
แค่ล่ะ
ก็ประมาณ 10 โมงครึ่งเราก็จะมาถวายองค์พระร่วมกันนะคะ
มีหยังแหน่
ก็แห่เคลื่อนขบวนแล้วก็สวดมนต์จักรพรรดิไปพร้อมกันนะคะและในวันนี้นะคะช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะคะเราจะมาณชุมนุมกันที่นี่มาร่วมสวดมนต์จักรพรรดินะคะมาฝากกระแสบุญกับองค์พระนะคะ มาดูว่าทำไมวาระบุญการสร้างพระทั้ง 12 องค์นี้สำเร็จได้ด้วยเหตุใดเราจะมาคุยถึงเรื่องการสวดมนต์จักรพรรดินะคะ ตอนนี้องค์พระสีชมพูนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะระวังเครื่องทรงนะคะอย่าเผลอจับเครื่องทรงนะคะแม่ๆก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อๆนะคะ เราช่วยกันบอกเพราะบางทีตอนยกจะเผลอนะคะ เราแอบกระซิบบอกกับหลวงพี่แล้วว่าขอเทวดาเทพพรหมที่เป็นวัยรุ่นหน่อยนะคะหนุ่มๆนะคะ <laughs> ก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกันนะคะวัยรุ่นความหนุ่มเหลือน้อยนะคะเป็นวัยรุ่นฟันน้ำนมเหลือน้อยนะคะ
วัยรุ่นละหันเรือทำนั้น3 ปีละวัยรุ่น
ก็องค์พระจักรพรรดิสีฟ้านะคะกำลังจะลงมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะฟ้าครึ้มนะคะก็ขออย่าได้ตกนะคะ ฟ้าฝนจะลงก็ขอให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วระวังเครื่องทรงนะคะระวังเครื่องทรงนะคะ
จับเครื่องส่งได้เพ่ได้
เครื่องทรงห้ามจับอย่าจับตรงเครื่องทรงให้จับตรงแขนนะคะ โอ้โมทนานะคะ ก็ ให้ทุกบุญกุศลความดีงามนะคะที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ
เอาโป้งออกนะ
สวัสดีค่ะแม่ น่าจะเป็นแม่เจ้ามวยนะคะ ไม่ใช่อ๋อค่ะ
บ่ทันได้มา มวยบ่ได้มาบ่
มวยกำลังตามมาค่ะ องค์พระสีแดงมารอแล้วนะคะก็เอา ทุกท่านนะคะอย่าเผลอจับตรงเครื่องทรงเป็นอันขาดเลยนะคะ ห้ามเผลอจับตรงเครื่องทรงจับตรงท้องแขนนะคะแล้วก็ดันตรงช่วงล่างนะคะ ก็กราบในเมตตาและจิตศรัทธาของทุกท่านนะคะที่มาร่วม พลังร่วมกำลังใจกันนะคะในการขนเคลื่อนย้ายองค์พระอย่าจับอย่าเผลอจับตรงเครื่องทรงนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะอย่าเผลอจับตรงเครื่องทรงจับใต้ท้องแขนและตรงฐานองค์พระนะคะ นี่นะคะ ถ้าเป็น พระปูนด้วยความเป็นพระปูนนะคะ อาจจะกระเทาะหรือว่า มีความแตกหักได้ง่ายนะคะแต่พลังงานของพระนี้ประจุเต็มกำลังเลยนะคะเพราะในองค์พระเรามีพระผงนะคะซึ่งอยู่ในศาสตร์ของจักรพรรดิที่ผู้มีจิตศรัทธานะคะเขาเทพระผงและมาฝากกระแสบุญในองค์พระนะคะทำให้องค์พระเรามีพลังจักรพรรดิเต็มเปี่ยมเลยนะคะเราจึงตั้งว่ากองกำลังจักรพรรดิสายรุ้งพรหมปัญโญเทพรักษาแค่มีหนึ่งองค์นี่ก็สะเทือนเลื่อนลั่นไป3แดนโลกธาตุแล้วนะคะนี่ทั้งหมด12องค์นะคะแล้วถ้าทุกท่านนะคะมาร่วมแรงร่วมใจสวดมนต์จักรพรรดินะคะสวดที่บ้านและทุกวันพระจะมาร่วมสวดกับหลวงพี่ที่วัดก็ยิ่งจะทำให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จร่ำรวยรุ่งเรืองเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเลยนะคะเพราะว่าโลกกับธรรมอยู่คู่กันนะคะวัดพึ่งเราเราพึ่งวัดนะคะ อย่าจับตรงเครื่องทรงนะคะพ่อเจ้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะคะ เทวดาเทพพรหมนะคะอย่าจับเครื่องทรงอย่าจับเครื่องทรงนะคะพ่อขา ตรงเสียนก็เหมือนกันระวังนะคะ สาธุองค์สีม่วงก็เรียบร้อยแล้วนะคะในวันพรุ่งนี้ประชาสัมพันธ์นะคะถ้ามีเทวดาเทพพรหมหนุ่มๆวัยรุ่นนะคะเราจะเหนื่อยกันนะคะเพราะถ้ามีการแห่เราจะต้องยกขึ้นยกลงนะคะเพราะฉะนั้นกำลังกายกำลังใจต้องพร้อมนะคะ ทางนครพนมเขาเป็นไอดอลนะคะเทวดาเทพพรหมมาเยอะมากแล้วก็มีเทวดาหนุ่มๆเยอะมากนะคะทีนี้อุบลนี่นะคะจะ แพ้เขาไม่ได้นะคะก็แซวเป็นขำๆนะคะเราต้องเกณฑ์นะคะหนุ่มๆนะคะมาเลยนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะองค์สีส้มกำลังจะมานะคะองค์สีส้มกับองค์สีเหลืองนะคะก็เจ้าภาพก็เป็นเพื่อนกันนะคะก็เป็นน้องมิ้นนะคะ องค์สีส้มนี่ก็เป็นเพื่อนของน้องมิ้นน้องพัดนะคะ ก็ เมื่อวันก่อนนะคะเจ้าภาพก็นำปัจจัยที่เป็นเจ้าภาพมา ระวังนะคะอย่าจับตรงเครื่องทรงนะคะ ก็อย่าจับตรงเครื่องทรงนะคะพ่อขา พ่ออย่าจับเครื่องทรงนะคะพ่อ
เขานั่งยิงแถวเบิ้งไป
โอ้เทวดาของเรานะคะเนี่ยพ่อนะคะก็ให้ใจเต็มที่เลยนะคะ
ใจน้ำเมื่อยลอย
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็มาให้กำลังพ่ออย่าเผลอจับเครื่องทรงเลยนะพ่อ องค์พระสีเหลืองกำลังจะลงแล้วนะคะ
ข้าวจะพาล่อเพิ่นก่อนลูก บอกเพิ่นจะได้
มาแล้วนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์เลยนะคะท่านใดนะคะที่มีลูกหลานนะคะ รุ่นหนุ่มๆนะคะในวันพรุ่งนี้หรือใน วันพรุ่งนี้เอาองค์พระขึ้นรถวันไหนตอนไหนคะตอนเช้าหรือตอนไหนคะ ตอนเช้าเหรอคะ ตอนเช้าก็ขอเชิญหนุ่มๆนะคะถือเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะการยกองค์พระก็คือการหนุนดวงหนุนชีวิตเลยนะคะพลิกจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีจากดีก็ยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ ระวังเครื่องทรงนะคะพ่อ ระวังเครื่องทรงนะคะ ระวังมือ ระวังนะคะโอ้ ก็ เหลืออีก2 องค์นะคะ เดี๋ยวเราจะจบการถ่ายทอดสดนะคะเพราะว่าค่าขนส่งอีกครึ่งหนึ่งยังไม่ได้จ่ายนะคะ พ่อที่มาส่งก็กำลังลุ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวรอหน่อยนะคะพ่อ จริงๆเรานัดว่าจะ ให้รถมาถึงประมาณบ่ายนะคะอาจจะสื่อสารกันคลาดเคลื่อนหรือยังไงก็กราบขอเข้ามาภายในทุกๆกิจกรรมนะคะทุกการกระทำนะคะก็ทุกอย่างก็เป็นธรรมะให้เราได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะไม่มีสิ่งใดเป็นไปได้อย่างที่ใจหวังได้ทุกเรื่องทุกราวนะคะเราก็มาเรียนรู้ถูกในผิดผิดในถูกไปด้วยกันนะคะ ก็นี่นะคะเราก็แซวๆกันนะคะว่า ไอดอลของเราที่นครพนมทำให้เราเห็นนะคะเราต้อง ทำตามไอดอลเราให้ได้นะคะเราต้องมีเทวดารุ่นหนุ่มๆนะคะมาช่วยกันนะคะเอาพลังแห่งความเป็นชายฉกรรจ์มาช่วยกันยกองค์พระเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่จะช่วยกันหนุนดวงหนุนชีวิตนะคะ จากร้ายกลับกลายเป็นดีนะคะจากที่ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นไปนะคะ ทำสำเร็จเราก็อธิษฐานนะคะขอพรองค์ท่านระวังเครื่องทรงระวังเครื่องทรงห้ามจับเครื่องทรงนะคะ ก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้ก็มาลุ้นด้วยกันเลยนะคะก็สวัสดีนะคะคุณม้วยรุ่งนภานะคะคุณไมตรีสองห้องนะคะท่านเจ้ยนะคะคุณทวัฒน์นะคะสารผลนะคะคุณ กิ่งดวงแก้วโพธิยานะคะก็อันนี้ก็เป็นแม่ทัพอยู่ที่ลีนะคะก็จะมีวาระบุญแบบนี้เกิดขึ้นนะคะก็ให้น้องกิ่งนะคะองค์หญิงรัศมีกิ่งเรานะคะก็ เราก็ต้อง เราเหมือนเราเป็นการแข่งขันกันยังไงไม่รู้นะคะเราก็ใช้การนี้นะคะเราก็จะต้องเหมือนว่าหลอกล่อนะคะให้ทางแต่ละที่ที่เราเอาองค์พระไปองค์นี้นะคะสร้างความรักความสามัคคีโดยการที่แบบว่าเราจะต้องพูดในการเขาเรียกว่า ท้าทายกันนิดหน่อยนะคะว่า ระวังเครื่องทรงนะคะระวังเครื่องทรงทางนครพนมเขาเป็นไอดอลให้เราว่าเอาองค์พระไปแล้วเขามีการแห่กันทางนี้ก็เลยมีการจัดขบวนแห่นะคะแต่เราแซวนิดนึงว่าทางนี้ต้องมีชายฉกรรจ์นะคะที่มีพละกำลังแล้วก็บ้ากำลังมาช่วยกันเคลื่อนย้ายองค์พระนะคะก็สงสาร พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะคะสงสารพ่อใหญ่ที่นี่นะคะพ่อใหญ่เราน่ารักมากเลยนะคะพ่อใหญ่บอกฉันนี่แหละก็ชายฉกรรจ์นะ <laughs> ก็โมทนากับพ่อใหญ่ที่นี่นะคะแล้วก็น้องนะคะ ก็เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็การขนส่งนี่เสร็จแล้วใช่ไหมน้องเอาผ้าลงออกพี่เทพเอาขึ้นกลับลงหลอกพี่เทพ
เอา
เอาอะไรกลับขึ้นลงหลอกพี่เทพมาดูด้วย
พารถขึ้นเนี่ยหาหำ เอาขึ้นในผาถ่ายหำ
ก็ขอจบการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ให้ทุกท่านได้เห็นองค์พระนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาจะมีการยกองค์พระขึ้นรถแห่จัดไว้องค์ละคันเหมือนกันนะคะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่วาระบุญกองกำลังจักรพรรดิสายรุ้งพรหมปัญโญเทพรักษานี้มาสร้างความรักความผูกพันนะคะความสามัคคีให้เกิดขึ้นในสถานที่ที่องค์พระได้มาประดิษฐานนะคะและก็ขอส่งพลังแห่งความคิดทำสร้างและสำเร็จเป็นจริงนี้ให้กับทุกผู้ทุกนามที่เข้ามาร่วมรับชมตอนนี้หรือเข้ามารับชมย้อนหลังนะคะผู้ที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างพระทุกๆองค์นะคะ ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันให้วาระบุญนี้สำเร็จเป็นจริงนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะคิดสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดทั้งทางโลกและทางธรรมก็ขอให้สำเร็จในฉับพลันทันใจทุกประการนะคะให้ทุกท่านนะคะประสบความโชคดี ในวินาทีนี้เป็นต้นไปและก็ตลอดไปนะคะให้ทุกท่านเกิดความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ใครที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายเลยนะคะใครที่เป็นหนี้ก็ขอให้หมดหนี้นะคะใครที่มีลูกหนี้นะคะก็ขอให้ลูกหนี้รีบนำเงินมาชำระคืนจนครบโดยพลันนะคะให้ทุกผู้ทุกนามนี้นะคะมาร่วมสร้างบุญบารมีไปด้วยกันมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดการเวียนว่ายตายเกิดนี้นะคะแล้วเดี๋ยวติดตามพบกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ